ผู้เอื้อยฮักกะเมื่อ คืนหนึ่งตามโตเอื้อยมาอีเลย สบายดีป่ะลุง อ่ะ เมื่อป้ามแล้วเหรอ ฮะ ข่อยซื้อรถใหม่ ไปเบิ่งก่อน
คือแกมาบ้างนี่แหละ
สบายดีก่อน บ่ได้ไปใช้ดอกสบายดีก่อน
ผมหนาใหม่
คักบ่เลยกูเลยเฮ็ดให้มันหน่อย <laughs> เปล่าเจ้าเอื้อย
ละมาเลย
อืม ไปเที่ยวเด้ไปเที่ยวกับพ่อประเทน เนื้อหมูจ้า
ร้อยเพียสาย
ให้มันนี่ให้มายายพี่น้องบ่ลอยบ่ยายไผไหนมา
ยายไอเข็ม
ไผ
แต่ยาย
แม่เฒ่าบ่พ่อเฒ่ากี้บ่
แม่ไอ้ไก่เออ เออ
พ่อเฒ่าไก่
แม่กะ กระเบิดแหละ
ไผ
กระเบิด
มาอีกแล้วผู้อ้าผู้น้อย พงบ้านน่ะบักแห้งๆหนึง แต่ในกล้องก็บ่เห็นเนาะ เม็ดใหญ่นี่เหรอ
นี่แต่ข่อยมาวิทย์ นี่แต่ข่อยมาวิทย์ผม
เออ มีแต่เม็ดใหญ่ๆ ทางฮะกะแหง เขาไหนเขาไหนไอ้พ้น เขาไหนลูก อ้า
อาทิตย์คนที่แรกน้ำก้อนคนเลยขอเขามาให้บอก
อย่าออกไปเด้ออย่าออกไปเด้อเข้าแม่ น้องวินไปเปียกค่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมานั่งอยู่นั่นนะลูก มาต่อ คือมาแล่นไล่กระโดดกระเดี่ยแท้
โอ้ยตกแป๊บเดียวมันสิตกแค่ยัง
เนาะ ว้าเป็นทะยานเลยเสียงพ้นแล่นนะ แล่นมาอีหลีหรอ
อ๋อ มันดัง ไปได้อย่างนี้วะคุณ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วสู้มาอีกแล้ว ระวังลมนะลูกระวังลมใส่เต้านะ เออมินตุย <laughs> คันแขวไม่แล้วเม็ดบ่ใหญ่ตัวนี้นะเม็ดธรรมดามึงได้นี่ตีเราก็ชี้จนสิรู้
เตรียมเม็ดดัง ดีแต่ไม่ติงบอกไปจนไปพ้นห้ามหมดแล้ว
บ่ฮอดซ้ำ
มาแล้วมาแล้ว แมวล่ามาแล้ว แมวล่ามาแล้ว ฝนตกมาแล้วฝนตกมาแล้วเห็นไหม เย้ สี่โมงสามสิบแปด
สี่โมง สี่โมงสามสิบแปดนาทีตอนนี้
เอาก่อนก่อนเอาเนาะ เอาก่อนเอาเนาะ กดกดกด
เฮ้อถอยสิคะเอาไหมลูก
นั่ง นั่งนั่งอะไรกันนั่งนะ
เพื่อสิใส่แล้วเนาะสบายดีพี่น้อง
เราพยายามมาเลยเธอรอบหนึ่ง
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
เฮ้ย
อิหยังเดี๋ยวนี้
พยายามมาเลยรอบหนึ่งแล้วก็จังมา
ไปส่งหมูให้ลูกค้าก่อนเนาะ
ลูกค้าอะไร
บ่แม่นลูกค้าบ่เดี๋ยวนี้
ยายกันกิน
เออ
ยายเอ้ยอยู่หน้าห้านทากับลุงนะลูก
ยายกันกินพี่น้องเอ้ย หมูลุงมินตุยแหละโตที่สองโอ้ย รูปแล้ว
อ๋อสุดก่อนยังได้ขาย
สงสัยอัน ยะ
สุดก่อนยังได้ขายสุดนี้ได้ขาย
เออชุดนี้กินปันกันกิน เออ
ปันครัวครัว
สงสัยอันแมงงอดอิหยังมันตอดหัวเนาะแมงงอดขี้เข็บได้ยามนี่มันฝนตกดุ
ยอดเที่ยวเลย
เออ
ขนาดว่าต้องการยังตาย
ฝนตกดุแล้ว ตาย คนยังว่าไปหาหมอเนาะ
เฮ็ดไปเที่ยวลูก
คันบ่แมงงอด
โดยโดย
แมงงอดแมงป่องหรือว่าขี้เข็บนี่แหละพี่น้องเอ้ย
จับแน่
ตอดมัน
งอต่อเรียบร้อย
เออเรียบร้อยหมูผัดหมูพัน
คนผัดบ่ตายเนาะ
โอ้ยหมูคนไปหาหมอเฮ้ยบ่ไปหาหมอบางทีคันบ่
หมดแล้ว หาหมอยังไม่งอดต่อ
โอ้ยอย่าเว้าหาอันนั้นอันนี้มาใส่พอแห้ง
โอ้ยขอมันตอด
ให้อยู่หมดคืน
โอ้ยผมไม่ได้หายได้มันตอดข่อยตอนข่อย
อย่าเว้าอย่าเว้า <laughs>
เพื่อน บ่ทันมาเลยบอกกระทิวน่ะ
มาแล้วกับไล่ควายมาผูกนำกันขึ้นเฮือน
มันไปใส่ มันมันเมื่อบ่
ขึ้นเฮือนก่อนหมู่
เบิ่งข้างหน้าสิ
ไม่ ไม่ไม่ ไม่
ผูกมือก้นกำแห
ไม่
ป้าลุงเพิ่นยายพี่น้องกินพี่น้องเอ้ย
ยายแต่บักดาวมา ก่อน ก่อนเก้นบ่
หยัง หยัง
แต่บักดาวมา หายใจได้
มันสิออกแนวใด
ได้
เปิดอยู่นี่ มาสิไปไขให้ โอ้ยฮู้อยู่ดอก อยู่เฮือนบ่จัก
มาเอาอันนี้เร็วๆ อยากกินผักกินหมูมาหายเนี่ย
ยังสิให้หลานลงอยู่ กำลังกินข้าว
บ่เอาบ่ โอ้
กินข้าวกับหยังเฮ้ย
นั่งลงนั่งลง โอ้ย โล
โลหนึ่งบ่ เอามาปั่นญาติพี่น้องกินพี่น้องเอ้ย
บ่เล่นอะไร
บ่ลงได้บ่ลงได้ลูก บ่ลง บ่ลงบ่ลง
ไม่แม่นั่น
หำก็กินข้าวเด้อ
แม่น้อยบ่จิแม่น้อย
แม่น้อยใช่ลูก เออแม่น้อยประดำบ่
มันวิ่งบ่
อืม
มืดตึ๊บหรอปะ
มาลามไป
นึกว่าข้าวเลือดออกไล่เลย
สิหลายหยังเนาะเขาก็เอาออกแสลงเดียว
พ่อก็ตกใจแน่บ่เคยเอาเลือด
เออ
บ่
เออ คันตัวเลือดอยู่ไสก็เอาออกหมดนั่นแหละ
อืมใช่
บัดมันอยากเป็นเนาะ
เฮิงแล้วอ้าย
กินข้าวนำน้องบ่ บ่มาเด้อลูกบ่มา
กินข้าวนะกินข้าวนะ
เออ
ปลาโดน
บ่ลงบ่ลง
โดน
ตก
อโดน
อันนี้ก็สิล่น
อันนี้ก็อยากลง ล้นไปใช้ลูกเกิดบ่ได้ใส่ โอ้ยพออันกระเพราไป
ปะปะปะมือมา บ่แล้วสิมาเอาเด้อไก่เด้อไปไปติดติด
มามาแล้ว
บ่แล้วสิมาเอาใหม่ลูกเมื่อก่อน เอ้ยอยู่ผู้เดียว
ยมบ้า
เออเมื่อเมื่อลูก
เออมาสิมาเอาดอก
บ่แล้ว
ไปนั่งลง
บ่แล้วไอ้ก้อนสิมาเอาลูก
จับ
อืม อ่ะอยู่มาบ่น้ำมันหมดเพราะว่าติดได้เนาะ
น้ำมันเบิดจะติดได้ไก่ปลาดำยังบ่ได้มาอยู่
โอ้ เออ ต้องใช้ผูกโบ
เขาให้กินซื่อ ตอนน่ะเขายังสิให้
<laughs> โอ้ยเธอนาบ่มีเธออย่าไปเว้าเธอนา
ขายให้ ขายขาขาซ้ายเด้
เออ
บ่แม่นว่ามันตุย
เออคันนั้นน่ะคือคันสิมันตุ้ยรูปเด้อ ยังมีเธอหนาอยู่
เออบางกะทินกำลังเลิกกันนะเนาะ
แบ่งกันกินซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ
แบ่งญาติพี่น้อง
แม่น
กับพวกไปคั่วนำกันเถอะนะ
เออคันนั้นละญาติพี่น้องหมดแล้วคันครัวนำกัน
ทิวเลย
ก็หาก็
ทิวก็ได้พูดหนึ่งได้
โอ้เที่ยวก็ได้
เออ
เออกันนั้นแหละญาติพี่น้อง
ไม่วิ่งเอาหายเอา เมื่อจกแม่เถามัน
เออนั่นแหละชมพ่อมันจังว่าจะคืนเฮือนนั่น
บ่แม่นมันเอาเมื่อมันบ่มันเอาเมื่อบ่มันมาพี่เลยบ่
เจ้าแล้วเขาก็บ่ได้ถามหมอน่าสิเอาเมื่อแหละเนาะแนวคือมื้อขึ้นไปยังอีกซะ
พูดแล้วนะขี่กันแล้วนะ
หยัง หยัง
พูดแล้ว
แล้ว มักเสียบปีนี้ยังน้อยเนาะของแต่เก่าแหละคือว่าแล้วคันฝนเร่งพุ่นมันจึงสิใหญ่เนาะ ดกคือเก่าได้ปีนี้ก็ได้
โอ้ยห้องปีนี้ดำหน้าแล้วไว้
เออปกคลุมซะแม่ มันก็เลย ยังน้อยเนาะ
เลยยังน้อย แล้วมันก็ซุกช่วงห่อข่าว
เออเออ เออแม่นนั่นแหละ สุกช่วงห่อข้าวใส่บาตรเด้เนาะ
เออ
แต่ต้นนั้นน่ะสุกแล้วหมากหนึ่งแต่มันหักบ่มันคือตกลง แตกเลย มันอยากคือเห็ดปวกในกอไผ่นะเนาะ คือว่าขาวจั๊วะโลด
เฮ็ดปวกบ่
จะคือ
หัวเฮ้ย
อิหยัง
มันเคยออกไหน
เออ มันออกคุปี
ลงเก็บเอาที่เรา
โอ้ย เข้าป่าแท้เดะ
อย่างปวกตัวเรา
อย่าเข้าป่าหลายมดสิมากัดคน
โอ้หลังตาอะไร ก็บอกลุงเดี๋ยวกินข้าว
เออ
ลุงเดี๋ยวกินข้าวเป็น
อ๋อ ก็เราอยากเราก็กิน ไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม คือว่าเขาไว้โลด เออ ยังสิขึ้นอยู่
ไปไปไป
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องกับ น้องสาวหล่าสบายดี